ขอบพระไทยและขอบใจท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งที่มีไมตรีจิตพร,พร้อมพร้อมกันมาให้พรวันเกิด รวมทั้งให้คำมั่นสัญญาโดยประการต่างๆข้าพเจ้าขอสแสดงสนองพอรและไม่ตรีจิตดังนั้นด้วยใจจริงเช่นกัน บ้านเมืองของเราเป็น ซื่อมาช้านานเพราะเรามีความอูกผันในชาติและต่างบําเพน ตามหน้าที่ให้สอดคล้องเกื้อกูลกันเพื่อประโยชน์ จึงควรจะระหนักในข้อนี้ให้มากและตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สม ประโยชน์ส่วนรวมคือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทยความนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงุูมครองรักษา そう。So